ครับ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับกับ channel คนขาย Sony นะครับ วันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่สินค้าใหม่ของ Sony นะครับ เป็นเครื่องเสียง ตัวใหม่ ชื่อรุ่นว่า V82D นะครับ เป็นOne Box ตัวใหญ่สุดนะฮะ เป็นตัวใหญ่ที่สุดของ One Box นะครับตัว 800D เดี๋ยวเรามาทำการ unbox แกะดูข้างในกันนะครับ ว่ารุ่นใหม่มันจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ เป็นรุ่นปี 2019 นะครับ เปิดแล้วนะครับ ข้างในจะมีรีโมท มีปลั๊ก AC แบตเตอรี่ แล้วก็สายอากาศ FM นะครับ ตัวใหม่แกะกล่องต้องมีสายรัดมาด้วยนะครับ สายรัดนี่ คู่มือ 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 โอเค นี่คือ ขั้นตอนการ เอาของออกหรือเอาสินค้าออก เขาบอกว่าให้เราคว่ำกล่องลงนะครับ ลักษณะนี้ จะได้ไม่ต้องยก จะได้ไม่หนักด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมาทำการคว่ำกันโลนะครับผม นี่คว่ำออกมาแล้วก็ มันจะได้ไม่หนักนะครับ ไม่ต้องยกด้วย ก็อุปกรณ์มีรีโมท สายอากาศปลั๊กไฟ คู่มือ ในกล่องมีแค่นี้ครับ ในกล่องมีแค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูสินค้ากันเลย ก็หน้าตาคล้ายๆเดิมนะครับ คล้ายๆ V81 รุ่นปีที่แล้ว ที่เพิ่มมาก็คือตัวระบบ Jet Bass Booster มันจะให้เสียงเบสที่ออกมาพุ่งและแรงขึ้นนะครับ นี่ส่วน tweeter รอบ 360 องศาก็เหมือนเดิมนะครับ กันน้ำกันละอองน้ำก็เหมือนเดิมนะครับ หลักๆก็เนี่ยฮะ Jet Bass Booster มันจะช่วยเรื่องของการเสียงเบสดูพุ่งขึ้น ยังคงมีตีกลองอยู่เหมือนเดิม ตีกลองได้เหมือนเดิมครับ sub 12 นิ้ว เสียงกลาง 4 ตัว tweeter รอบทิศทางนะครับ มีปุ่ม Party Light ไว้เปิดปิดไฟ ปุ่ม power มีฟังก์ชัน DJ ก็เล่นตามลูกศรนี่เลยนะครับ ฟังก์ชันคาราโอเกะ กดนิดนึงนะฮะ กดลงไปมันจะประเหงอนี่มา มีไมค์2ตัว ช่องเสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ เดี๋ยวมาเสียบปลั๊กกัน อันนี้มาดูข้างหลัง ข้างหลังก็จะมี RCA มี in กับมี out แล้วก็มี optic มีHDMI แต่ในกล่องไม่มีสาย HDMI ให้นะครับ เป็น separate เป็นอุปกรณ์เสริมนะ ส่วนปลั๊กไฟ RCA ปลั๊กไฟ AC อยู่นี่เลยครับ นี่ ปลั๊กไฟ AC อยู่ข้างใต้เลย